แม่ค้ากินน้ำ
เอาน้ำอะไรคะ สลัดโลสลัดผักนะคะ
เออ แม่ค้าดำดงบ่
ค่ะ
<laughs> หรือสลัดโลนดำดง
สลัดโลดำดงปากหม้อดำดงแล้วแต่จะขายค่ะ
เออแล้วแต่จะขาย
80 บาทค่ะลูกค้า
อ่า
ออน20 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตลาดเช้าที่ไหนเนี่ย
สันติสุขจ้าสันติสุขกลาง
สันติสุขขายอะไรบ้าง
ขายปากหม้อขายกับข้าว
เออ
ขายสลัด
เออขายหมดทุกอย่างเลย
ค่ะขายทุกอย่าง
สลัดมีอะไรบ้างเนี่ย
สลัดปากหม้อจ้า
สลัดปากหม้อ
ไหลสดซอยกันเลย
เออ มี
ตอนเช้ามาที่ตลาดเช้าสันติสุขอันนี้สลัดผักค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย สลัด ถุงเท่าไหร่
30 บาทค่ะ
อันนี้
อันนี้โลสาหร่าย50โลเล็ก35อันนี้เป็นแตงโมแค่เม็ดออก
เออ
พร้อมทานเลย
จ้ะ เอออันนี้ ขนมบอกพวกขนม
มีออกค่ะ
แล้วก็มีอันนี้นี่ปากหม้อ
ปากหม้อจ้ะปากหม้อ
ปากหม้อ
ได้เลยได้เลยปากหม้อ
ปากหม้ออะไรมั่ง อันนี้อะไรปากหม้อ
ปากหม้อธรรมดาปากหม้อใส่ไข่
เออ มันเท่าไหร่เนี่ยกล่องเท่าไหร่
35 40
35 40นี่ปากหม้ออร่อยอร่อยนี่
โอ้พรุ่งนี้จะขึ้นไป 40
เออ <laughs> ขายดับขายดีเลย
ค่ะขายดีขายหมด
ขายดี ขายดีๆไม่ใช่ขายดับ <laughs>